เนี่ยลีซี
เฮ้ยดูสิตรงนี้
เออ มาแล้วครับ อุ้ยไซส์สวยเลย ไซส์กำลังย่าง ไต่โดนปลาอะไรไม่รู้ครับ
เดินตามเรือ
เชียว ทีเดียวตกก็แย่แล้วเนี่ย
ถ้าไม่ออกกูอยากให้ตกมากเลย มันไม่ตกเฮ้ยมีไข่ด้วย
ใช่ ซาชิมิบายไต่บอม ขอวาซาบิเยอะๆไม่กินดิบ ฟังเสียงครับฟังเสียง
เนี่ยตะเกียบไม่มีเนี่ย
กรุบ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  ถึงไม้แล้วครับ
เขาเรียกไต่ยามจำเป็น
ตกหมึกก่อน
เฮ้ยน้ำสวยนะวันนี้บอกให้หน้ามีตัวนะ เฮ้ย เห็นป่ะ
เอาโดนแล้วเนี่ยพี่เบลโดนแล้ว โอ้ย
ทำหลายทีแล้ว
เฮียไต่อะ เฮ้ยกูไม่เปิดห้องปลาเป็นนะเว้ย
ไม้แรกเลยอะครับ
มา
หนัก
หนัก
เอาแล้วจะเอาไว้ไหนอ่ะ
มันวิ่งออกมันต้องวิ่งไกลเอาขังไว้เอาขังแม่งไว้เนี่ยก่อนแหละแต่ว่าใส่ไว้ในห้องปลาเป็นเนี่ยแหละแต่ว่าไม่เปิดน้ำ
ก็เปิดเข้าไปนิดนึงไง
เปิดทำเฮียอะไรอ่ะ
โดนแล้ว
อุ้ยสวยด้วย
เดี๋ยว
พี่ทูนตามมาไม้8
พี่ทูนอ่ะ
ตัว
ไหน
น่าอีก8 ตัว
เฮ้ยช้อนดิโหนดเดียว โหตัวแรกนะหลุดไม่ได้นะหลุดปุ๊บ
ไว้ที่
ปล่อยหลุดซะดีมั้ง
ล้างไม่ดีกลับบ้านเลย
หมาย ตัวสวยเลยอ่ะพี่เบลโชว์หน่อยพี่
แล้ว
เอ
เฮ้ยมึงก็ให้มันพ้นก่อน้ดิ
ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
นี่แหละแถวๆนี้แหละ
เรือมันเข้าเลย ดีมั่งฝั่งนี้
เรือลอยเข้า นี่ไงไอเบลมาตี
เนี่ย
เออ
ข้างหลัง
เอ้าเฮ้ยเรือหันนี้ด้วย
พี่บอมโดนแล้วครับ หมายแรกแต่ละคนไม้แรกทั้งนั้นเลย
เห็นว่าตรงดำๆจะมีหมึกที่ข้างหลังนั่นน่ะ
อ่า
นั่นแหละ ดูน้ำ
ไม่ใส่ดีเลยเนี่ย
ใสดี เฮียเบลมันได้แม่หมึกทำไมกูได้ลูกหมึก
ไซส์มินิ
เนี่ยปกติกูตีกันกูตีชิดเกาะเลยอะ ก่อนแล้ว
แล้วเคยแบบได้หินมามั้ง
ไม่อะส่วนมากได้หมึกได้เยอะด้วย
ส่วนมากติดหิน
ไม่รู้ทำไมมันอยู่ชายกูก็ไม่เข้าใจ
มันตอมหินพี่
เนี่ยได้อยู่
กี่ปอนด์อ่ะ
3.0
มันพูดกี่ปอนด์
แล้วครับ โดนพอดีเลยกำลังจะย้ายเลย
ได้ตรงไหนมาวะเนี่ยพี่กองอยู่เนี่ย
ไม่บอกด้วย
อ๋อเจอ
นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้
เนี่ยตัวที่ตามพี่จากตรงนู้นมาเปล่าวะ
เออตัวน้อยอะ
โอเคพวก ย้ายขยับใหม่ ย้ายที่ก่อน
เบลไม่ดีเลยนะคลื่นแม่งหน้า2-3 เมตรว่ะ
เบื่อไม่ชอบจริง ไม่มีอะไรหนุกเลย
ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเหรอ
รอยสวยรอยสวย บางทีแม่งอยู่ใต้เรือ
เนี่ยกระดูกขางเฉย
หย่อนก็ได้นะ หย่อนแล้วให้เรือไหลไปตามที่มันนี่ไง ผมชอบทำ อ้าวโดนคู่เลย
แปลกแปลกแล้ว
หลุมละหลุมละ
โยนเบ็ดลงน้ำแม่งเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวปลุกจังเลย บอกว่าให้ปลุกเลยไม่ปลุก
มาแล้วครับ ไปใส่สวยเลย ใส่กำลังย่าง ถ้าไม่ได้ก็คือหมดแค่นั้นเอง
มันจะมีแค่2ตัว
แต่มันนี่มีอีกนะ
นี่มันก็ตรงนั้นไม่มีอยู่ เนี่ย
เออ เอาไปบอมโดนอีกแล้วครับ
กูว่ามันเป็นที่คนแล้วล่ะ เนี่ยอะไร กูว่ามันเป็นที่คนแล้วล่ะ น่ะตรงดำๆน่ะ
อุ้ยสายดีเลยนะน่ะของพี่บอมอ่ะ
ตรงดำๆเลยน่ะตรงที่เห็นป่ะที่มันเป็นดำๆอ่ะ
พี่บอมหันเอามาโชว์หน่อยดิพี่หันมาโชว์หน่อย
เนี่ย ไอเบลตกหมึกก็ตกกันอย่างเงี้ย
อุ้ย
เบอร์ถือก่อน
เบอร์3หวดเลย ลองดิ
เอาคูณเบอร์สาม
มันตีได้แต่ว่าต้องถอดหัวถ่วงไง
เอาเบอร์สามพี่
ให้ผมตีย้อนหลังมาเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องเบอร์3ก็ได้เบอร์2ก็ได้ 2.5 ก็ได้
เดี๋ยวพุ่งเบอร์แปดให้เมีย
อุ้ย
โอ้ไซส์ดีนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยนึกว่าเล็กไอ้สัตว์ตึ๊ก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 อยู่นั่นแหละ ดึงปะ
อืม
เฮ้ยมันห่างไปแล้วเดี๋ยว
โดน
พี่เพิ่งเดี๋ยวผมเข้าไปให้เดี๋ยวพี่ตีไม่ถึง แต่ว่าหลุมอยู่ข้างใน
ใส่นี่ปะ
ไม่ใส่ครับ เนี่ยแต่มีตัวเล็กด้วยพี่บอม
นี่
หอมเลยเฮีย
ไอตัวที่มันจับลูกติดอ่ะ
หอมจ้ะ อะไรก็ อะไรแหวกมาเคาะไมโครกันนะครับ เหยียบไมโคร
เหี้ยเรือไม่ไหล
เออเรือไม่ค่อยไหล
น้ำตาย มันแดกน้ำตายได้ไงวะตัว
เออนั่นน่ะดิ เห็นไหม เนี่ยลีซี
เฮ้ยมีสิตรงนี้
เออจำดิ
เฮ้ยเชี่ยหลุด
จำมองดิ ลีซีครับโดนแล้ว
เออดิกูหาหลักไม่รู้เนี่ย
เอออันนี้โซ แต่ตัวแรกกับพี่น่าจะลีซี จิกแซบ
แม่งถ้ามีปลาเกยเอาลืมเอาปลาเกยมาไอ้เหี้ย ทำไปเกยละมึงแล้วทิ้งสมอนะ รวย
รู้เรื่อง กัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้วครับ ลีซีครับ โอ้ยโคตรดีเลยแรง หัวยิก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 เลย โอ้ยโซะ ใหญ่ครับนี่
รอเหยื่อสด
ขึ้นแล้วอ่ะ
เล่นน้ำไปแล้วครับร้อนจัดวันนี้ นี่ก็เปียกทั้งตัว เย็นสบายไหมพี่
เย็นดิ
กำลังทำอะไรครับ
ขอเจ็ดปลา
ขอดเกล็ดปลาอยู่อ่ะ
ลาบ
นี่ครับขอดเกล็ดปลา มีปลากะลิซีกับ สีขนนะครับ เขียงก็มีพี่ไม่เอาเขียงอ่ะ ปักไส้ก่อน อันนี้กำลังทำอะไรพี่
มึงเป็นเชฟมึงไม่รู้ได้ไงวะนะ
ไม่ก็อธิบายไง นี่ สไลด์แครอทครับสไลด์พระสงฆ์ กำลังสไลด์แครอทอยู่แล้วครับ สวยงาม เอาแล้วมั่งพี่
พอเหรอ
มาแล้ว ถ้าแช่เย็นอย่างเดียว ซอยครับ ถนัดเรื่องซอยนี่หว่า ซอยสักทีเลยเนี่ย ใช่เปล่า
พอได้เนาะ
พอได้วะ สไลด์ หัวหอมนะครับ
ใช่หัวไชเท้า
หัวไชเท้าตบมุกไงให้พี่ตบมุกผมเฉยๆหรอก
อะไร
ซอยหัวเอ้ยซอยต้นหอม เฮ้ยหัวไชเท้าปลาแล้วครับ
จริงๆมีดเล่มนี้มันไม่ใช่มีดแร่นะเนี่ย
มันเป็นมีดอะไรพี่ มันก็คือมีดฟินเลย์ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นมีดมันไอ้นี่มันไว้จะแบบสไลด์แร่เนื้อแร่ปลาเฉย มีดที่เอาไว้ใช้แร่จริงๆมันไม่ใช่ตัวนี้
เชอะ ทีเดียว
เละดิเฮียโชว์ก็เละดิอันนั้น
แต่มีดคมอยู่นะถ้ามีดไม่คมทำไม่ได้นะ
เหลือแล้วครับ
มาแล้วครับหนึ่งแผ่น
มันเป็นเหมือนเลื่อยเลยมีดเล่มนี้
แล้วไปเคาะไมโครจิกมาเป็นไงบ้างมีแต่ปลาเก๋า
โอ้ยแหลมหลังได้ตัวเดียว
เหรอ เละเลยเหรอ
ซาชิมิบายไต่บอม
เย่เย่เย่
เย็ดเย็ดเย็ดจั๊วเลยอ่ะครับ
เจ็ดลูก
พี่ลองหนังออกแล้วเหรอ
หลอกไปแล้ว
โอ้โหขาวจั๊วเลย
เฮ้ยมานี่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 ตัดทิ้งมานี่
สไลด์เป็นเส้น สไลด์เป็นเส้นเนาะ
สไลด์เป็นเส้นเอ้ยไม่เป็นแบบเฉียงอะพี่เฉียงดีกว่า หมึกน่าจะไม่เละ
ใช่เหรอวะ
ใช่ไม่เละ
ใครบอกมา
เดี๋ยวดูไม่มีทางเละ นี่มีการทำแบบกรีดด้วยเดี๋ยวมันก็จะม้วนๆนะครับ อ้าวไม่เท่ากันเฉย
กูทำมันไม่เคยม้วนสักทีนะ
เหรอ ต้องเอาไฟลนแต่มีแต่ไฟแช็กอะใช้ได้ไหม ปั๊บปั๊บปั๊บ เนียนเนียน ไม่ถ้าทำแบบนี้ถ้าตอนเอาไปลวกมันจะม้วน
ใช่ใช่ใช่
พี่ก็ซอยถี่เกิน ต้องถี่ขนาดนี้ก็ได้
หลายที่ไม่คุยเยอะเจ็บคอ
เจ็บคอสายซอยนี่หว่า
ไม่ใช่พี่แรกไง
สไลด์ก็ได้
อย่างเงี้ยนะ
หรือว่าเป็นแบบท่อนๆก็ได้แล้วแต่พี่อะ
เฉียงป่ะ เดินตามเรือไอ้เบลอย่าโยกเรือดิ
โอ้ยกรุบกรุบแน่ๆเลย
ไม่งั้นมึงเอ้ย เข้ากันทุกชิ้นแล้วไงเหลือโยกอะ
กูเดินตามเรืออยู่เนี่ยตอนนี้
มา
หมึกซาชิมิครับ
พี่ตูนยกไป
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวผมจะเอาของพี่ตูนมาเอารถอะไรรถอะไรก็ได้
สวยงามบายไต่บอมอีกแล้วครับ นี่ครับ
ไม่มีเน็ตนี่หว่า
มีซาชิมิปลา
ไม่ถึงอ่ะพี่
อืม
ขอวาซาบิเยอะๆไม่กินดิบ ฟังเสียงครับฟังเสียง
ตะเกียบก็มีน่ะ
กรุบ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 
ข้าวก็มี
เก็บดีๆ
อร่อยครับอร่อยครับ
อ้าว
เอาชิมปลาก่อนเอา
ตะเกียบเลย
ตะเกียบก็มีเอา
ดีจริง
ชิมลาบก่อนครับชิมลาบก่อน ใกล้ไปเปล่า
ๆไม่ได้หรอก
อร่อยครับลาบ
ตาย
กินเสร็จแล้วครับกลับแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไต พี่บอม